ยาวๆกับการแสดงแสงสีเสียงสุดพิเศษกับค่ำคืนสำคัญของพี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ขออนุญาตนะคะต้อนรับนะคะผู้ใหญ่ที่เดินทางมาถึงณขณะนี้นะคะท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและประธานวิปรัฐบาลคุณชาดาไทยเศรษฐ์ค่ะท่านนายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีคุณปนัชชาไทยเศรษฐ์ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีค่ะคุณธีรพัฒน์คัชมาศค่ะรวมไปถึงท่านผู้ช่วยปลัดกระทรวงวัฒนธรรมคุณราณีอิทธรัตน์ค่ะ ท่านอธิบดีกรมการศาสนาคุณชัยพลสุขเอี่ยมค่ะ และท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะคุณยุติกาอิสรางกุลณอยุธยาค่ะ วันนี้นะคะเป็นค่ำคืนที่อบอุ่นมากๆนะคะนอกเหนือจากพี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานีจะมาอยู่รวมกันณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นอกเหนือจากนั้นเรายังได้มีโอกาสต้อนรับคนจากต่างท้องที่ท้องถิ่นด้วยนะคะวันนี้ดิฉันศิวพรดวงแก้วฝ่ายค่ะเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินงานในค่ำคืนนี้ค่ะลำดับต่อไปนะคะเราจะขอนำทุกท่านย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นของงานยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นค่ะเราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปพบกับเรื่องราวของประเพณีตักบาตรเทโวจังหวัดอุทัยธานีจากอดีตจนถึงปัจจุบันที่ได้มีการริเริ่มโดยคุณชาดาไทยเศรษฐ์ผู้บุกเบิกแนวคิดแสงเสียงและศรัทธาจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของชาวจังหวัดอุทัยธานีจนมีการสืบสานต่อยอดและสร้างสรรค์เอกลักษณ์แห่งความงดงามโดยผู้นำของคนรุ่นใหม่นั่นก็คือท่านนายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีนั่นเองค่ะนั่นก็คือคุณปนัชชาไทยเศรษฐ์ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอนำทุกท่านพบกับวิดิทัศน์ชุดประเพณีตักบาตรเทโววัดสังกัดรัตนคีรีจังหวัดอุทัยธานีขอเชิญรับชมค่ะ
ด้วยดำริและวิสัยทัศน์ของผู้นำท้องถิ่นที่รักในถิ่นเกิดอย่างแท้จริง โดยนายชาดา ไทยเศรษฐ์นายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีในสมัยนั้นที่เห็นคุณค่าและศักยภาพของงานบุญนี้จึงได้สร้างสรรค์การจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวของจังหวัดอุทัยธานีในอดีตที่ผ่านมาให้โดดเด่น มีเอกลักษณ์และได้มีการสืบสานรักษาและต่อยอดสร้างสรรค์ประเพณีวัฒนธรรมให้มีความหมายทรงคุณค่าเพิ่มเสริมกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับคุณค่าของประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอุทัยธานีเข้าไปอีกหลายกิจกรรม จัดให้การแสดงแสงเสียงกินสำรับข้าวหวานชมตำนานพุทธประวัติขึ้นเป็นครั้งแรกและจัดต่อมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังได้ริเริ่มให้มีขบวนแห่พุทธบูชา พร้อมด้วยการจัดโต๊ะหมู่งาช้าง เพื่อรับพระพุทธเจ้าในเส้นทางขบวนแห่พุทธประวัติด้วย และกิจกรรมเหล่านี้ได้รับการสืบสานรักษาต่อยอด จากนายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานี ยุคต่อๆมา จนกระทั่งถึงยุคปัจจุบัน นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองอุทัยธานี คุณปนัชชา ไทยเศรษฐ์ก็ได้สืบสานรักษาและต่อยอด ประเพณีตักบาตรเทโว ของจังหวัดอุทัยธานี ให้เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ ทรงคุณค่า และเพิ่มมูลค่าด้านการท่องเที่ยวยิ่งขึ้น โดยจัดให้มีการแสดงแสง สี เสียง ประกอบเทคนิคการนำเสนอที่ทันสมัย โดยได้ประพันธ์เพลงใหม่ทั้งหมด ขับร้องโดยศิลปินที่มีชื่อเสียง ซึ่งเป็นการสื่อสารเพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรม อันทรงคุณค่า สู่คนรุ่นใหม่ แบบรุ่นต่อรุ่น ด้วยการนำเยาวชนในท้องถิ่นร่วมแสดง เพื่อเป็นการปลูกฝังให้ซึมซับบรรยากาศและคุณค่าของประเพณีวัฒนธรรมอีกด้วย สืบสาน รักษา และต่อยอดให้เป็นงานประเพณีที่ทรงคุณค่าจากอดีตสู่ปัจจุบัน และสู่อนาคต และนี่เองคือหัวใจของอุทัยธานี ประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ วัดสังกัดรัตนคีรี บันไดแก้ว ที่เปรียบดังบันไดทิพย์จากดาวดึงส์สู่เมืองมนุษย์ ที่สืบสานต่อเนื่องมาหลายชั่วอายุคน ในปี สองพันยี่สิบสี่ เมืองเก่าอุทัยธานี ได้รับเลือกเป็นหนึ่งใน Top หนึ่งร้อย Green Destinations ของโลก ต่อเนื่องมาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ที่อุทัยธานี ได้รับรางวัล สอง ปีซ้อน โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การประชุมคอลัมน์ เมืองมองปลีเย่ สาธารณรัฐฝรั่งเศส นางสาวปานัชชา ไทยเศรษฐ์นายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานี ได้ขึ้นเวทีรับรางวัล Top หนึ่งร้อย Green Destinations ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ประกาศให้เมืองเก่าอุทัยธานี เป็นหนึ่งในร้อยจุดหมายปลายทางสีเขียวที่ยั่งยืนที่สุดในโลก เป็นการยืนยันความสำเร็จและความมุ่งมั่นในการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน นี่คือการยกระดับอุทัยธานี จากเมืองวัฒนธรรม สู่เมืองท่องเที่ยวต้นแบบความยั่งยืน ตามมาตรฐานสากล Global Sustainable Tourism Criteria จี เอส ที ซี เรื่องราว ปลาแรดลุ่มน้ำสแกกรัง สินค้าอัตลักษณ์พื้นถิ่น จี ไอ ถูกนำเสนอในเวทีโลกในฐานะ Good Practice Story เป็นสัญลักษณ์ของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการสร้างเศรษฐกิจชุมชน เมืองเก่าอุทัยธานี ในเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานี ทั้ง สิบห้า ชุมชน ได้รวมพลังกันขับเคลื่อนแนวคิด จี ไอ Tourism เชื่อมโยงสินค้า วัฒนธรรม วิถีชีวิต และสิ่งแวดล้อม เพื่อให้การท่องเที่ยวไม่เพียงสร้างรายได้ แต่ยังสร้างความเข้มแข็ง และความยั่งยืนในระยะยาว นี่คือก้าวสำคัญของอุทัยธานี เมืองที่ไม่ได้หยุดอยู่แค่การสืบสานประเพณี แต่ยังเดินหน้า สร้างคุณค่า และยกระดับสู่เวทีโลก เป็นเมืองแห่งศรัทธา และเมืองแห่งความยั่งยืนที่แท้จริง
และนี่คือเรื่องราวจากอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะสำหรับการจัดงานประเพณีสุดยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดอุทัยธานี อย่างงานประเพณีตักบาตรเทโวของจังหวัดอุทัยธานีค่ะ เป็นประเพณีวัฒนธรรมอันทรงคุณค่านะคะ ที่รักษาไว้ซึ่งความงดงามในทุกๆปี และยังต่อยอดสร้างสรรค์เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ ที่ไม่ว่าใครต่อใครก็อยากจะมาสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้งค่ะ